ไปแล้วครับไต๋บอย สัตว์ปีศาจ
ไต๋บอยกับสายที่เหลือน้อยของเขา
นี่สายจะหมด มา แม่งใหญ่ว่ะ ไม่ยอม
ไอ้ที่มันขึ้นว่ามีเสร็จสิ้นมีกลับกล้องอะไรนี่คือมันไลฟ์แล้วใช่ไหมพี่
มีคนดูยังอะ
ยัง
ไม่มีคนดูเลยเหรอ มันขึ้นวินาทียังอะ
ยังยัง
ไหนดิ
เอามีคนกดไลค์แล้วมีคนกดไลค์แล้ว เดี๋ยวมันขึ้นมาเนี่ย เออ สัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาด ไต๋บอย สายก็จะหมดลอก เอาเด้าใหญ่แล้ว ตามไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าตามเดี๋ยวขยับให้ แหมวันนี้เหมาหมดเลยนะลูกหมูอังเกย อินซี วันของเขา
มันขึ้นบ้างไหมนะ
ไม่ขึ้น
มันนอนพื้นเลยอะนอนเฉย
สายเหลือแบบ
ช่อนหรือกระเบน
สายแม่งก็จะหมดสปูลอยู่แล้ว แล้วแฟมดูในกอว่าใกล้มีกอปะ
ๆไม่มี
น่าจะลอยหลุดมาแล้วอะพี่ โอ้ยคัน สุดยอด
ดอกที่วัน
ขยับไหมขยับไหมพี่ยังไง มุดมุด มาแล้ว
สายกูจะหมดอย่าลงไป
ไม่ต้องฟิตเนสแล้วครับวันนี้
แล้ว ถ่ายถ่ายไป
มาแล้วมา โอ้โห โอ้โห
โอ้โหสิบห้า
อย่าเพิ่ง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 มาที่ตากอย่าเพิ่งมา
ลงอีก
ไปอีกแล้ว
ลง ขึ้นก่อนขึ้นมาดูก่อนว่า ใครมาตกกูวะ
หมอนข้างข้างบ้านเนี่ย
ยกหักจับเครื่องยกหักหน่อย
กดกดที่ control ที่ อ่ะดูดูดูนี่ ขึ้นมายังนะ สิบขึ้นนะครับสิบขึ้นตัวนี้ เปิดเปิดเกือบยี่สิบ ช็อตเลย สาม
หมดเถอะ มึงไม่หมดกูจะหมด
นู่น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  ขึ้นมานู่นแล้ว
สิบห้าขึ้นอ่ะนะ
เออต้องมีสิบห้า สิบห้าสิบหก
มาดูความอ้วน
อ้วนตับเลย เอาแค่นี้กัน
ตัดอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่ น่าจะเต็มคอ
ถ้าสับ
จะสับหรือจะตักอะพี่ สับไม่อยู่มั้ง ต้องช้อนหัวแล้ว
ธนาคาร
พี่แฟมช้อนไหม พี่แฟมจะสับหรือให้ผมสับ
ตัดตัดให้แม่นเลยนะ
เออ
ปลาไม่หมด
สับไม่แม่นหรอก
พี่จะหมด พี่จะหมดแล้ว
ใจเย็นนะบอยขาเขยอย่าเพิ่งสั่น
เออขอร้องแล้ว
สองรอบเอง
ก็ตามหาอยู่อ่ะ
มันมีสี่ก๊อก
ไถ่ถามเมื่อเช้า
<laughs> ไต่ถามช่อนไปไหนหมดว่า
ยอมได้ไหมเนี่ย
ถ้ายอมก็โยนคันทิ้งน้ำไปเลย
ใจเย็น
ให้มันไปใช้
อืมพี่แฟมช่วยอัดดิ
โอ้ ต้องคนเหยียบปลาใครก็อัดตก ไม่มีอะไรโล่งโจ้ง
ไม่มีไม่มีแล้วหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วพี่เล่นเต็มที่เลย
จะน้ำกระจาย
กลับบ้านเลยนะ ไม่เอาแล้วพอเลิก
เดี๋ยวนั่งพักเดี๋ยวขับเรือให้ก็ได้พี่ นี่มันดึงเรือไปนะเนี่ย <laughs> ที่มันไม่ค่อยออกเนี่ยผมว่ามันดึงเรือไป
มีตัวมีหัว แล้วก็ ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยผมไม่มีไม่มีผมไม่ผมไม่ได้ใส่
ไม่ใช่แล้วหรอ
อ่ามันมันมันต้านเกิน ผมเอาออก
เอาออกตอนที่มันยังกินอีกอะ
โอ้พี่ พี อี หนึ่ง อย่าไประเบิดเลยเอาให้ชุดที่มันพร้อมเถอะ
พร้อมมากเลยชุดเนี้ย
เฮ้ย
เอาสามโลเว้ยขึ้นมา
นู่นนู่นนู่น
เตรียมเตรียมเตรียมรอบนี้แหละพอแล้วยอม
เอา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  เดี๋ยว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 ตั้งไว้ตั้งไว้เนี่ย ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
สับช่วยสับช่วย
เอาคันออกไปไม่อยากทำ โอ๊ย คันผมก็ยังเอาขึ้นคนเดียวได้เลย
เราไม่ใช่พี่ท็อป ผมว่า ต้องให้มันเอียงมาทางนี้
เอาหัวหัวขึ้นแล้วหัวขึ้นแล้วหัวขึ้นแล้ว
ทำเปียกอีก
นายต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาย
มันต้องจุ่มปุ๊บไปเลยใช่ไหม
นายมาอยู่นี่ นายมาอยู่ขอบ
ใจเย็นใจเย็น
นายอยู่ขอบนี้
ชอบไปก่อนทิ้งเลย
ไม่ได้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 
ผมมาตกน้ำอะนะ นี่
เดี๋ยวชายหนุ่มร่างเล็กอยู่กาบเรือฝั่งเดียวฟ้องมันหมดเลยเนี่ย
ใหญ่ไปนะใหญ่ไปยี่สิบอ่ะให้
มันไม่เข้า
เฮ้ยใจเย็นดิเพิ่งอย่าเพิ่งรออย่ารอมัน อย่ารอมันอย่างนั้น ปุ๊บแบบ
ต้องเข้าหัวก่อนนะถึงผลักได้
เข้าหัวต้องเข้าหัวนะ เจ็บตัว
ไม่ได้อัดยังเหนื่อยเลยนะ
หมดละรอบนี้
คนน่ะหมดแล้ว
เอาคนหมดตั้งแต่รอบสองแล้วผมรู้
โอ้ล้าเลยยอม
มีที่จับมือถือไว้ ง่ายแล้วง่ายแล้ว มันไม่มาแบบนี้
หางตัวเดียว
ไม่หัวไม่เข้าไม่กล้าจับออก
ตัวหัวแล้วหัวแล้วลอยแล้ว
ยกหนึ่งสองสามยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
โอ้ยไม่ใช่ยี่สิบแล้ว
อุ้ย เฮ้ย สวิงงอเลย
โอ้โห
ปะวะ
อ้าย
กดล็อกไปที
แฟมกด เกือบซ้ายหน่อยครับ
กดเองนะ
เอาเชฟแทงหัว
เอาอะไรแทงมานะ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว สวิงงอไปเลย
ดูสีเขียวครับมันกินสีเขียวกินสีเขียว
ขายทุกอย่าง นี่เลยอะ เข้าใจเลยอะ
หนังชีวิต
ล้าเลยขอพักก่อน
มาก่อนมาก่อนพี่
ขอพักก่อนสินาทีขาก็อ่อนแขนก็ล้า
เอาพี่ มือถือ เอาครับลงคืน
น่าจะเกินสี่สิบอะ สามสิบอะนะ
ได้
ได้สามสิบอะ
ได้ สามสิบอะ
แขนสั้น
ไม่ออกด้วยพี่แปม
อ่ะไซส์เนี้ย
แค่นี้ครับ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปชั่ง ค่อยไปชั่งแจ้งผล
ไซส์เนี้ยถ้าไม่เล่น ถ้าไม่เล่นให้หมดเอาขึ้นไม่ได้นะ
โอ้
ยากมาก
ช็อตแรกผมผมย้ำที่เป่งอะ ให้ฝังให้ทะลุเลยอะ
ปิดแล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยวไปก่อน แค่นี้ก่อนครับผมเรียบร้อยขึ้นแล้วครับผมน่าจะสามสิบบวก
หางเท่าฝาตาเท่าถ้วย